ส่วนอีกเหตุการณ์ให้ดูฮะก็บอกว่าบางท่านเนี่ย หล่อแต่หน้าตาแต่ว่า ตัวเนี่ยสกปรกฮะคือตัวอาจจะไม่สกปรกนะขออภัยแต่หมายถึงว่าความเป็นอยู่เนี่ยสกปรกครับพฤติกรรมต่างๆอย่างพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามาเช่าห้องอยู่ที่ชลบุรีนะครับ หน้าตาดีหุ่นก็ดีคือพูดง่ายๆเป็นชายรูปงามครับแต่ปรากฏว่าสภาพห้องคือเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะครับ เอาไหมถ้ามาจีบ สาวๆเนี่ยที่ชมอยู่เนี่ย <laughs> อันนี้แย่เล่นนะฮะ มีการเผยแพร่ภาพของห้องพักห้องนี้มานะครับเป็นห้องพักอยู่ที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับล่าสุดวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเราไปคุยกับคนดูแลหอพักกับพี่แม่บ้านมาเขาบอกห้องนี้อยู่ชั้น4นะฮะ เปิดห้องมาเนี่ยโอ้โห มันมีแต่ขยะนะครับแล้วคนเช่าเนี่ยรูปร่างหน้าตาดีเป็นหนุ่มโสดด้วยไม่คิดว่าจะโสโครกขนาดนี้ ค้างค่าเช่า 2,000 กว่าบาทเขาบอกวินาทีที่เปิดห้องไปเนี่ยเจอสภาพนี้ก็บอกแน่นอนโดนชิ่งและโดนชักดาบค่าเช่าแน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นภาระให้กับผู้ดูแลอีกก็บอกอย่างห้องเนี้ยโอ้โหกว่าจะทำความสะอาดใหม่หมดเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควรน่าจะหลายวันเลยทีเดียวฟังป้าแม่บ้านนิดหนึ่งนะครับ
ครั้งสอง
ก็คือเขาเป็นคนที่ชอบทำสกปรกแบบนี้
ดู
อันนี้ไม่ใช่แค่ครั้งแรกครั้งสองแล้ว
ครั้งสอง ห้องเดิม
ห้องเดิม ป้าเคยมารีโนเวทให้เขาแล้ว
รีโนเวทไปแล้วเกลี้ยงตับ เนี่ยครั้งสอง
เขาอยู่คนเดียวหรือเขามีเพื่อนอะไรมาไหม
คนเดียวหนุ่มโสด
โสดโสด
ไม่เคยคิดเลย ให้ ที่เราเห็นในเฟซทั่วๆไปเนาะเรานึกว่าไม่จริง
อืม
มาเจอกับตัวเองโอ้โห
ก็ยังตามตัวไม่เจอนะครับแต่ว่าค้างค่าเช่า 2,000 ไม่แน่คือทางหอพักอาจจะไม่ได้ไปดำเนินคดีเอาผิดอะไรนะครับแต่ว่าความเสียหายคือเนี่ยป้าแม่บ้านก็กว่าจะต้องทำความสะอาดก็มันไม่ใช่เรื่องนะฮะเนี่ยคนเราดูแค่หน้าตาไม่ได้นะเขาบอกหล่อมากแต่โอ้โหทำไมพฤติกรรมเป็นแบบนี้นะครับ